ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่าน พบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพ ที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ วันนี้แอนตี้มีวิธีการเลือกหมอนเหมาะๆที่จะทำให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้น และที่สำคัญช่วยลดอาการปวดหลังและปวดคอได้ด้วยค่ะ เพราะว่ากระดูกสันหลังของคนเรามีลักษณะคล้ายกับตัว S ทำให้คนเราจำเป็นต้องมีหมอนหนุนคอเวลานอน เพื่อให้คอสามารถโค้งงอไปได้ตามธรรมชาติค่ะ สำหรับหมอนที่ดีนั้นควรเป็นหมอนที่นุ่มหนุนสบาย เพื่อรองรับศีรษะ โดยต้องหนุนตั้งแต่ต้นคอถึงศีรษะ ความสูงของหมอนประมาณ 4-6 นิ้วหากนอนหมอนเตี้ยและนุ่มเกินไป เวลานอนหมอนจะยุบลงทำให้แรงดันในหลอดเลือดสูง โดยเฉพาะกับผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง เมื่อตื่นขึ้นมาจะเกิดอาการมึนศีรษะ หน้าบวม หนังตาบวม และอาจทำให้มีอาการเหมือนคนตกหมอน ปวดเคล็ดต้นคอ และหันลำบากค่ะ ส่วนหมอนที่สูงและแข็งเกินไป จะทำให้ส่วนของศีรษะสัมผัสกับหมอนน้อย บริเวณที่สัมผัสกับหมอนเลือดจะไหลเวียนไม่สะดวก และทำให้คอตั้งมากเกินไป ซึ่งอาจจะทำให้เป็นโรคเกี่ยวกับข้อต่อกระดูกต้นคอ ทับหลอดเลือดและเส้นประสาท หรือเกิดอาการเฉพาะที่ เช่น ปวดต้นแขนค่ะ นอกจากนี้แล้วอาการปวดคอเวลานอนยังขึ้นอยู่กับท่านอนด้วยค่ะ ท่านอนที่ดีคือท่านอนหงาย และใช้หมอนนิ่มและไม่สูง เพื่อให้มีการรองรับส่วนเว้าของกระดูกคอ น่าจะได้ไม่เงยไปข้างหลัง ถ้าชอบนอนตะแคง ควรใช้หมอนที่ไม่สูงเกินไป และมีหมอนข้างอีกใบไว้ระหว่างขา ถ้านอนตะแคงที่เหมาะสม คือหมอนต้องสูงเท่ากับระดับความสูงจากไหล่มายังศีรษะ โดยศีรษะต้องอยู่ในแนวเดียวกับกึ่งกลางลำตัว ปัญหาจากการนอนและการหนุนหมอนที่เจอประจำก็คือ ปัญหาการนอนตกหมอนค่ะ ซึ่งจะมีอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อบริเวณต้นคอ ความจริงแล้วไม่ได้เกิดจากการนอนตกหมอน แต่เกิดจากการอักเสบของกล้ามเนื้อกลุ่มหนึ่ง ซึ่งอยู่ระหว่างสะบัก อาจเป็นด้านเดียวหรือสองด้านก็ได้ค่ะ วิธีแก้ไขง่ายๆ คือนวด โดยใช้นิ้วมือกดบริเวณที่ปวดแรงๆ แช่ไว้นานๆ สัก2อึดใจ เพื่อไล่เลือดและกรดที่คั่งในกล้ามเนื้อออกไป เลือดจะได้ไหลได้สะดวกค่ะ เลือกหมอนถูกใบ นอนอย่างถูกวิธี แค่นี้ก็ทำให้คุณหลับสบายแล้วล่ะค่ะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy Healthy.